สวัสดีค่ะ วันนี้ เจ้าของเรือเอาปูมาให้นะจ๊ะทุกคน ปูใหญ่มากเลยดูนะจ๊ะนี่ ดูนะ มันยังไม่ตายเลยก็เอามาให้หนูเยอะมากดู นี่อ๋อ ไข่โอ้ย ไข่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะมันยังไม่ตายเลยเห็นไหม นี่ยังอาปากอยู่เลยเอ้ยกี่ มี <coughs> กามเยอะมากจ้ะดู เยอะมากๆจริงๆจ้ะ เจ้าของเรือหนุ่มหล่อนะจ๊ะหล่อด้วยใจดีด้วยไอ้จะหนีบ ปูหนีบอีปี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  <laughs> เกือบตายปูหนีบอีปีอีปีอีปี ใช่เลย ใหญ่จ้ำตัวหนึ่งเกือบ กิโลหนึ่งแล้วมั้งแต่ตัวฝรั่งเขาไม่กินหรอจ้ะแต่เรา กิน เนื้อมันอร่อยจ้ะยังไม่ตายเลยดูสิ เดี๋ยวจะต้มน้ำนะจ๊ะนี่ น้ำอยู่ตรงนี้มาดูนี่น้ำอยู่นี้แต่เดี๋ยวเวลาเราต้มอ่ะเราต้องใส่ไอ้ น้ำตาลไปด้วยแล้วก็เกลือไปด้วยมันจะได้อร่อยจ้ะทุกคน มาจ้ามาดูปูใหญ่ๆกันเด้อ เยอะมากเป็น10 กิโลแล้วมั้งเนี่ย เพราะกามเยอะมากดูทุกคนดูกามเยอะมากนี่ เยอะไหมจ๊ะ เยอะไหม เยอะจริงๆ เดี๋ยวหนูจะล้างเอาแค่ กามมันก่อนนะจ๊ะต้มกามมันก่อนแล้วก็ค่อยต้มตัวมันที่หลังจ้ะ <laughs> มาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยว หนูต้อง เดี๋ยวหนูล้างก่อนหนูลืมล้างเลยทุกคน เยอะมาก ก็เอาให้เยอะมากกิโลตั้งหลายตังอยู่นะจ๊ะ หลายตังอยู่เด้อ นี่นะจ๊ะ นี่ เยอะมาก ไม่พอต้องสองรอบ สองรอบแน่เลย <coughs> สองสามรอบเลยจ้ะ โอ๊ยโอ๊ย ดูนะจ๊ะ ยังไม่ตาย ถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรา เอาแค่กามเข้ามาต้มน้ำก่อนนี่โอ๊ยมันจะหนีบมือ เอาแค่กามเข้ามาต้มน้ำก่อนนะจ๊ะเยอะมากทุกคน กิโลไม่รู้เป็น10แล้วแหละ ใจดีมากเลย เอาดูกล้ามก่อน เยอะมากจ้า เยอะมากมากโอ้ย ถ้าขายก็หลายตังค์นะเนี่ยแต่เขาเอามาให้เรา <coughs> เขาตามหาเรา2 วันแล้วเราไปเที่ยวเราไม่อยู่บ้านเขาก็เลยเอารอบใหม่มาให้เขาบอกว่าเยอะมากเธอคอยดู สงสัยช่วงนี้ปูมันกำลังออกเขาก็เลยเอามาให้ เยอะจริงๆ โอ้ย เยอะมากเลย นี่มันกัดไม่ปล่อยจ้าทุกคน มันกัดไม่ปล่อยปล่อยสิ นั่นแหละ ไอ้มึงอย่ากัดมือนะ ไอ้เอ้ย ทุกคนเกือบกัดแล้วเนี่ย ดูสิ ดูสิ เห็นนะ อันนี้ นี่ ดู <laughs> ดูกามไหม กาเอ้ยยังไม่ตาย ดู ต้อง <laughs> กามใหญ่มาก นี่ต้มที่หลังเลยเพราะว่ามัน ต้มพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าเต็มหม้อแล้วดูสิ นี่ก็4 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว มี7 ตัวจ้ะทุกคน อันนี้7 ตัวนะตัวเนี้ย7 ตัว <coughs> โอ้ย กามันมีแต่เนื้อแต่ มันแข็งมากเลยจ้า มันแข็ง เดี๋ยวหนูยกลงก่อนนะเอ้ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเอ้ย หนักมาก หนักมากจ้าทุกคน ต้องล้างน้ำเย็นจ้ะ เดี๋ยวนะ ทำไมกล่องมันไม่จับเรา โอเคเมื่อกี้กล้องไม่จับ หาหม้อกันนะ หม้อใหญ่ๆก็หมด มีหม้อนั้นหม้อเดียวนี่ มีอันนี้หม้อเดียวเหรอจ้า เดี๋ยว นี่นะจ๊ะ เมื่อกี้มันไม่จับจอไม่จับนะหนูเลย ไม่จับปูสงสัยอยากให้ทุกคนดูปูนะจ๊ะ เดี๋ยวหนู ต้มตัวมันก่อนเนาะ เพราะว่า กามันต้มที่หลังก็ได้ ต้มตัวมันก่อน นี่นะจ๊ะ ตัวมันตั้ง7ตัวนะ ไม่จะหนีบอะไรอีก ฉันจะต้มเธอแล้วเนี่ย <laughs> หม้อใหญ่หายไปไหนไม่รู้จ้าทุกคน หาไม่เจอ ทำไม่ได้สามีไม่อยู่ทำอะไรก็ไม่เป็นนี่แหละ ใครอยู่เมืองนอกอย่าพึ่งพาสามีนะจ๊ะ พึ่งพาได้แต่ต้องช่วยตัวเองด้วย เพราะเวลาเขาไม่อยู่เราทำอะไรไม่เป็น เหมือนกามปูสามีทำให้ตลอดนะ แต่สามีไม่อยู่ก็ต้องทำเอง เดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่ยอมจับปูเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง หนูต้องเอากล้องลงอีกหน่อยนึงใช่ประมาณนี้ อุ้ย นี่จ้ะ เยอะเกิน พอ พอประมาณ แค่นี้ก่อน เยอะมาก เดี๋ยวจะต้องเช็ดโอ๊ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าต้มยังไงเดี๋ยวปิดก่อนนะคะนี่นะจ๊ะ มาจ้ะ มา ไม่ตามมาล่ะ โอ้ย มาจ้าต้มปูนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหนนะ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนะจ๊ะทุกคนเอ้าทำไมไม่ดูดิเนี่ย <laughs> ซื้อขาดกันกล้องอันนี้ งงๆอยู่เลย 1 2 3 4จ้าเอา4ช้อนนะจ๊ะ4ช้อนกงประมาณเอ๊ะกงพูดผิด <laughs> ปูกามปู ใส่เกลือไปด้วยนะจ๊ะ 1เปิดไฟ เปิดความร้อน เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ย <laughs> พวกนี้ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยว <coughs> ไม่จับนะหนูอีกแล้ว ตั้งไว้ก่อนอันนี้ จับหน้าหน่อยจับปูหน่อยเร็วอย่าจับแต่หน้าเราสิ จะจับแต่หน้าเราสิ จับปูบ้าง โอ้ โอ้ my god กำลังต้มแล้ว <coughs> เดี๋ยว ลาไปด้วยปูนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคลิปของหนูตอนนี้ไปต้มปูก่อนเด้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะจ๊ะสวัสดีจ้า กราบขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าทุกคนกล้องอาจจะหมุนสั่นหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าขาตั้งกล้องมันเป็นที่จับใบหน้านี่นะจ๊ะต้มน้ำแล้ว ต้มแล้วนะจ๊ะ เเป็นไรอ่ะ ทำไม มันจับใบหน้าเรามันก็เลย หมุนนะจ๊ะ มันรีบหมุนมากเลย นี่นะจ๊ะ อันนี้แช่น้ำไปก่อนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูที่ว่ากำลังต้มน้ำ นี่นะจ๊ะกำลังต้ม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูใหม่นะจ๊ะ